มาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับผมเจ้าชูใจครับผมกับช่างยศชูโชคครับอีกนิดเดียวก็สิฮอดแปลงแล้วครับผม ได้ลุ้นกันอยู่น้อยนึงนะครับนี่เป็นเรื่องปกติครับผมการเคลื่อนย้ายแมคโครกับสายไฟนี่ของคู่กันอีหลีครับตอนสำรวจงานก็คิดว่าสายไฟสูงอยู่นะครับผมแต่ว่าตอนเดินทางก็ต้องมีรถขี่ประกบหลังไปแบบนี้แหละครับลุ้นกันไปพี่น้องอีกน้อยเดียวนะครับผมในคลิปนี้ก็คือแตะสายไฟพอดีพอดีนะครับนะแต่ก็ไปได้ครับผมสบายมากซ้ำนี่สบายไปครับไป ทั้งสายไฟบ้างครับผมทั้งกิ่งไม้บ้างนะครับผม ทั้งสิ่งแวดล้อมรอบข้างนะครับผมสีสันของการเดินทางอีหลีครับพี่น้องครับหลุดจากโค้งแรกผ่านไปครับผมไปเจอโค้งที่สองตัวนี้เป็นกอไผ่ครับผมหะไปโลดครับผม
ไปได้ครับ
ไฟติดมาหลายๆนั่นแตกหมดนะครับพี่น้องเกาะไม้เนี่ยเกาะสายไฟเนี่ยนะครับผมหลักๆคือกิ่งไม้เด้อครับเด้อ คล้องกันนี่ อะยะครับมาหอดมาถึงครับผมพี่น้อง กับเจ้าชูใจครับผม เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ โดยช่างยศชูโชคครับ กำลังลดลงแปลงครับผม ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับผมขอบคุณพี่เก๋นะครับผมจากทางญี่ปุ่นนะครับผมวันนี้มาช่วยกันอีกคันหนึ่งครับ เร่งงานครับผมเร่งงาน ไหลบอช่างยศไหลบอ ลงรถครับผม มามาเดินเข้ามา อ๋อเอาถังออกก่อนนะครับ จันยศครับผม ไหลบ่ เย็บเย็บเบรกให้หน่อย เดี๋ยวแป๊บนึงครับ สักครู่ครับผม ไม่ค่อยมีคนวิ่งนะครับเส้นนี้ มา ดูแต่คันใหญ่ครับมาดูคันเล็กเป็นมินิมินิไปเลย <laughs> โอ้ไฟข้างบนนะครับผมหายหมดแล้ว <laughs> นะครับ หล่อนะครับผมหล่อได้ไม่นานนะครับ เดินเข้าแปลงครับผม นิ่มครับผมคันนี้นิ่ม มาแล้ว พุ่งจีนี่บางเฉียบแล้วครับนี่ เอาลงรถเสร็จลุยงานกันเลยไหมนี่ ไป เจ้าชูใจครับผม เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ กับบรรยากาศฝนปรอยๆครับ เอาไปไหนเนาะเอาเลยบ่นะ เดินตามไปดูครับ <laughs> ไปสวัสดีไปทักทายกันอยู่ครับ เอาขึ้นเนินเล่นเล่นสักหน่อยนึง มา โอ้ย เละครับผม ลื่นโอ้ย ดินลม ทางเละครับ ดูช่างเฉดจะทำอะไร เละเละไม่ได้เอารองเท้าบูทมาครับ <laughs> ทิชชู่เต็มเลย อะไรครับ ทำอะไรครับผม คือสะบักสะบอมแต่ทิชชู่นี่ นะครับทำความสะอาดครับ เช็ดจระบีออก อัดจระบีครับผม อะ อันไหน พี่เก๊กนะ เอาไปดูสิบล้อติดลมกันดีกว่าให้ เอามาดูฝั่งนี้อีกทีนี้เอา <laughs> ไป อี พี สองกันเลยครับ <laughs>